ข้อนี้เป็นเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเนาะเขาอยากรู้ความยาวรอบรูป ABC กับความยาวรอบรูป DEF เราก็ต้องหาความยาวรอบรูปเนี่ยของทั้งสามเหลี่ยมเลย ทีนี้การจะหาความยาวรอบรูปได้ เราต้องหาค่า x ให้ได้ก่อนเนาะ x มี 2 ตัวเนาะ เราก็ใช้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเอง ใช้เรื่องอัตราส่วนด้านที่เท่ากัน ก็จะได้เป็น 10 ส่วน x เท่ากับด้านนอนเนาะก็ x บวก 15 ส่วน 10 x บวก 15 ส่วน 10 ย้าย 10 ไปคูณเนาะคูณไขว้ย้าย x มาคูณก็ได้ 10 10 เป็น 100 เท่ากับ x คูณกับ x บวก 15 ตรงนี้ครูจะลัดเลยเนาะก็คือแยกตัวประกอบนะครับ ให้มันต่างกัน 15 เพราะว่า x กับ x บวก 15 มันต่างกัน 15 นั่นเอง ก็หาว่าอะไรกันคูณกันได้ 100 ก็ได้ 5 กับ 20 ซึ่ง 2 ตัวนี้ต่างกัน 15 พอดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แยกได้เป็น 5 กับ 20 เนาะคูณกันได้ 100 ก็ได้ x x บวก 15 ตรงนี้เราก็จะได้สมการ 2 ตัวก็คือ x เท่ากับ 5 หรืออีกสมการหนึ่ง x บวก 15 เท่ากับ 20 ก็ได้ x เท่ากับ 5 อยู่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ค่า x แล้ว x เท่ากับเลข 5 พอ x เท่ากับเลข 5 เราก็รู้แล้วว่าตรงนี้ได้เลข 5 ตรงข้างล่างบวก 15 เนาะก็กลายเป็น 20 เราก็ไปหาความยาวรอบรูปได้ละ ทีนี้เราหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ก่อน ก็คือเจ้าสามเหลี่ยม A B C ก็จะได้เป็น 10 บวก 20 ได้ 30 เนาะบวกอีก 18 ได้ 48 เรียบร้อยความยาวรอบรูปได้ 48 ต่อมาเราจะหารูปนี้ให้เราไปสังเกต 10 เนี่ยมันเหลือ 5 แสดงว่าหาร 2 20 ไป 10 ก็หาร 2 ถูกไหมถึงเหลือ 10 เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูป 48 เนี่ยเขาก็เลยต้องหาร 2 เหมือนกัน ก็เลยเหลือ 24 สามเหลี่ยมอีกอันหนึงเนี่ยความยาวรอบรูปก็เลยเป็นสามเหลี่ยม DEF เอา 48 หาร 2 ก็ได้ 24 เสร็จแล้วเราก็เอา1ส่วน4คูณอันนี้เนาะแล้วก็เอา1ส่วน3คูณ 24 ก็ได้เป็น1ส่วน4คูณ 48 48 เลย บวกกับเศษ1ส่วน3คูณ 24 ตัดเลขเนาะชึบชาบเลย 4 ได้ 12 3 8 24 ก็เหลือเป็นอะไร 12 บวกกับ 8 12 บวก 8 ได้ 20 เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปสุดท้ายเนาะข้อตอบ 20 หน่วยนั่นเอง